โอเคเราเก็บอุปกรณ์กันอยู่นะฮะ ก็ ฝากนานาเรื่องขยะด้วยนะครับผมถ้ามาตกหมายตรงนี้ก็พยายามเก็บขยะกันนิดนึงนะฮะ เรามาเราก็อย่าทำสกปรกนะฮะเก็บ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าถังปูนนะฮะ นานาท่านใดมา ขยะเต็มก็เผาได้เลยนะครับผมตรงนี้ เราจะก็จะเก็บตรงนี้เดี๋ยวจะมีอ่า ป้าป้าเกมาให้เผาขยะนะฮะ อ่ะเก็บ อ่ะ เราไม่ได้ไอ้นั่นมาเอาปลาใส่ถัง <laughs> ใส่ถังเต็มหมดเลย้
โอ
ขดได้อยู่มั้งเออขดได้อยู่ไม่ได้หรอก สวิงบ่สวิงบ่สวิงสวิงสวิงเปิดหน้าเรานิดนึง ให้มันให้มันกรึด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ครัวบ้านทุ่งลุงบีพากินพาเที่ยวนะฮะและเพจ อ่าช่างพีบีนะผมเพจ อ่า สนุกสนุกฮาฮานะฮะ ก็โอเควันนี้มีหมายมานำเสนอนะครับผมหมายตกปลาที่คลองพระองค์เจ้านะครับผม อ่าอยู่ที่ตำบลเปรงนะฮะ อยู่ตรงอ่าข้างๆบ่อ เลี้ยงปลานะครับผมด้านหลังนะด้านหลังก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับผมฝั่งด้านหน้าเราก็จะเป็นไม้
ไหนคันใหญ่อะ
ก็จะเป็นหมายตกปลาเป็นคลองนะครับผมก็ มาหมายนี้เราก็ยังไม่เคยลงนะครับผม
พี่ก็เอาขึ้น
มาครั้งแรกเคยลงแต่ฝั่ง ด้านขวามือนะครับเคยลงสองสามรอบนะฮะด้านขวามือ ก็จะ มาลองดูหมายตรงนี้นะครับผม
เกี่ยวหมดเลยวะ
อ่า เด็กๆอยากมาตกปลานะผมก็เลยชวนกันมานะครับผม
ปลาเล่นน้ำนะฮะ
<laughs> เย็นเย็นก็มีงานกันนะฮะแต่ก็เอออยากตกปลาอยากมา
เกี่ยวหมดเลย
ผ่อนคลายนะผมก็เลยพามานะฮะ เดี๋ยว จะได้ปลาอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
ขึ้นฝั่งนี่เลย
ตอนเย็นๆก็ จะมีเมนูอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันครับผม เอาครับผมนี่หมายแรกของเรานะฮะปลานิลไซส์ สี่นิ้วนะตัวนี้ อ่ะไซส์ห้าหกตัวโลนะครับผม อ่าทีมช่างโยช่างโยนะฮะช่างโยจัดการโอเค มาเอาลงกระชังเถอะเดี๋ยวปลาตาย <laughs> จัดแล้วนะครับเหยื่อสูตรนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวจะลงให้ดูนะว่าผสมแบบไหน ในกอก้ายังอ่า ทำสูตรอยู่เลยตอนนี้ยัง <laughs> ยังไม่พร้อมไม่มีหัวเหยื่อใส่แล้วนะหัวเหยื่ออยู่นี่หมด
ไหล
โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อไม้ต่อไปนะครับผม
อะไรอ่ะใช่อันนี้หรือเปล่า
กี้กดคันพุ่งเลยคือปลาอะไร
ที่มันทับกัน
ปลาตะเพียนหรือเปล่า ตะเพียนเอ้ยปลานิล เนี่ยไซส์นี้กำลังเยอะอยู่ตอนเนี้ย เฮ้ยไซส์สวยเลยอะ
สวยสวยสวย
เฮ้ย ก็
limit limit
โถเป็นคนมันหมานะ
อะไรกันครับเนี่ย แบ่งด้วยดิ กินคนเดียวได้ไง
เนี่ยถอดเสื้อลงน้ำนะยังไม่ได้แปลงร่างนะครับตอนนี้มันยังไม่อยู่ตัวนะ
ยังไม่หยุดตัว
ไม่รู้จะได้ลงน้ำอีกหรือเปล่าดูลมมันพัดอ่าฝั่งตบมาอีกแล้ว โอเคครับผมอ่ะสองคันของเราก็คันยาวเนี่ยก็จะเป็นอ่า เป็นเหยื่อสดนะฮะเป็นตับไก่นะผมมาลองตก อ่าปลากินเนื้อดูนะว่า จะมีตัวมากินหรือเปล่า นะจากที่อ่าสังเกตดูก็จะจะมีพวกปลาสวายปลาอะไรขึ้นขึ้นอยู่นะ จะมาลองตกตกดูนะครับผมไม่ได้ใช้ขนมปังนะใช้เป็นอ่าตับไก่
เอ้าไหลกลับมาอีกบัน เอามีดไปฟันหินหัว
เฮ้ยเฮ้ย นี่ปลาตอดป่ะ ปลาวันนี้รู้สึกมันมันจะกินไกลนะวันนี้ กินอ่า เกือบถึงอ่าฝั่งนู้นเลยนะผมข้ามข้ามไปประมาณครึ่ง
เกิดขึ้นคลอง
ครึ่งโค้งเลยไปครึ่งโค้งไปประมาณสักสองสามเมตร
กองไว้ตรงเองเหยียบอ่ะเหยียบเหยียบเหยียบให้มันแน่นอ่ะ
ได้ ได้อยู่ มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
อย่าเพิ่งตีลงนะเดี๋ยวเคลียร์
ไปเลยเองเอาคันนั้นทิ่มลงล่างก่อนให้มันหลุดสายเอ็นก่อนเออไม่ยังไม่ต้องเอาขึ้นนะเออนั่นแหละ ดูอ่า <laughs> วันนี้เหมือนไม่ได้ไปตกปลานะเหมือนมาเล่นน้ำนะครับคนเดียว
มาอีกแล้วจ้าลงกองหนึ่งใหญ่ๆนะ
ก็ว่านี่แหละ
เออรอนั่นแหละ
พี่พี่ต้องโยนขึ้นป่านี่เลยให้มันติดหญ้าไว้
จะลากมาอยู่
ฮะ
จะลาก
มันมากองอยู่หน้าเรา
ดึงดึงไปนู่นดึงไปนู่นดึงไปนู่น
นี่ดึงเข้าป่าเลย
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่มันข้ามเอ็นเองป่ะมานี่เลย
มันข้ามเอ็น
เออมานี่เลยมานี่เลย ของของไอโยมเพิ่งลงคันเดียวเองมาเลย
มาอีกแล้วเนี่ย
ก็ตกปลาก็จะมีอุปสรรคประมาณนี้นะครับโคลงนี้ หมายนี้ ดูมันเอาคันเบ็ดพี่ไปแล้วนะ
อะไรนะ
โอเมก้า
หัวเชื้อเหรอ
โอเมก้าโอเมก้า
เรื่องนั้นมีปลากินเรื่อง
เขาจะแบนเราแล้วเปล่าวะถอดเสื้ออย่างเงี้ยดู
ไม่รู้ดิพี่
ได้มันถอดเสื้อได้เล่น
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เล่นน้ำได้
ไม้ด้วย
มันมันเห็นหัวนมไง
ไว้ โอ้ยมันไม่เหมือน TikTok หรอกเห็นหัวนมมันปั๊บเตือนเลย
ป้ามันมันยังดีกว่า ไอ้คลิปเรียวหรือเปล่า
น่าจะดีกว่า
คลิปเรียว
ใส่เสื้อก่อนดีกว่า
คลิปเรียวนี่ไม่ไม่เอาอะไรเลย มันจะไปให้ไปถ่ายในป่านู่นใครอยู่ในป่าก็ได้เปรียบแล้ว <laughs> พวกเก็บเห็ดอะได้เปรียบ
จริง ถ่ายเก็บเห็ดถ่ายโดนไอ้ไทยเดินหาหน่อไม้ หาผัก หวาน ผัก กระเจียว แต่เยอะอยู่
ดึงจัด ดึงจัดโอ้ดึงลากสายนี่มาด้วย
ลอยอย่างนี้น่าจะปลานิล <laughs> ไซ ไซเว้นกำลังมานะตอนนี้ ช่วงเช้าๆนะ ก็ปลาเริ่มกินตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะ ผู้ช่างโยจัดหนักเลยวันนี้ เจ็ดแปดแต้มแล้วนะ ผู้เดียว ไหนดูกอก้าปั้นเหยื่อเลยดิเอามาให้ท่านผู้ชม ดูหน่อยสิปั้นเหยื่อสูตรกอก้า อ่า ไม่อร่อยจะให้เยอะ
<laughs>
ไม่หรอกแต่ให้เยอะ
ไม่อร่อยแต่ให้เยอะเยอะ
แซ่บ แซ่บหลาย
บ่แซ่บแต่ให้หลาย ภาษาอีสานนะบ่แซ่บแต่ให้หลาย ภาษาไทยก็ไม่อร่อยแต่ให้เยอะ นะฮะเหน็บเม็ดโฟมเหน็บยังไงดูพี่ ฝังไปเลยเหรอ
ฟังครับฟัง
ฝังเลยโอเคครับผมบาย เฮ้ยตัวไหนตัวไหน พอได้ใช้สวิงไหม
อยู่เปล่าอยู่เปล่า
อ๋อไม่อยู่ได้ไงแล้วใครวัดดูด้วย
คันไหลเลยเพื่อน <laughs> เพื่อนเป็นเพื่อนกันแล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีไซส์ติดกอก้าทางนี้ เฮ้ยไซส์สวยไซส์สวย ไม่มีไซส์อยู่ โอ้ตัวนี้กินคันไหลไหม <laughs> อะไรเนี่ยข้ามฝั่งไปหมดเลย
ทำไมมันมาอย่างเงี้ยอุ้ย
เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จับดีๆจับแน่นๆก่อนค่อยปลดเอาอันนี้ออกก่อน
เดี๋ยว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 
เอาปลาก่อนอย่างอื่นไม่ต้องสน
เอาปลาก่อนดิใจเย็นๆพี่พี่
ทำไมมันมาฝั่งนี้ได้อะ
มามามาขอดูตัวหน่อยดิมามาใกล้ๆหน่อย อ่าใส่ใส่สวยครับใส่ฝ่ามือนะฮะยังไม่นาง
สี่ตัวโลครับสี่ตัวโล
ยังไม่นางฟ้า <laughs> เป็นนางมารร้ายอยู่ตอนนี้
นางฟ้ายังไม่ตื่น
นางฟ้ายังไม่ตื่น
ไปนะ
เฮ้ยมีโต๊ดนั่นไงกล้าจับอันนี้ให้หน่อย อยู่วะ อยู่ว่าน่าจะอยู่มั้ง เหยื่อมดมันบอก
อโยวัดคนเดียวก็ โอ้ยอย่าไปพูดถึง ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ
ฟ้าหลังฝน
ย่อมสวยงามเสมอ
มา ดูตัวไซส์นี้มาอีกแล้วครับตัวหนึ่ง
แย่ไปสวยแล้ว
เออเอาปลาลงแค่ช่างก่อนยังไม่ต้องไปสนใจมัน เอ้ยไซส์สวยๆช่างโยจัดไป